สวัสดีครับ มาพบกับรัณ รินทร์ฟาร์มนะครับ ครับวันนี้เราก็มาดูการตัดหญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้นะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ อา อายุหญ้าก็ประมาณ สาม เดือนครับ สาม เดือนนิดๆ ซึ่งเป็นหญ้าเนเปียตอนแรกที่เราปลูกไว้ วันนี้ก็ได้ทำการตัดเพื่อที่จะไปหมัก แล้วก็เก็บไว้เป็นการถนอมอาหารให้กับวัวที่ฟาร์มเรานะครับ ให้วัวที่ฟาร์มกิน ช่วงฤดูแล้งครับ ก็หญ้าแพงโกล่าของเราก็น่าจะตัดได้อีกเดือนนึงก็ประมาณพฤศจิกา ซึ่งเราก็ต้องเตรียม หญ้าเนเปียหมักไว้เพื่อทดแทนหญ้าแพงโกล่า เป็นการตัดแล้วก็ไปหมักเพื่อการถนอมอาหาร ก็อยู่ได้หลายเดือนครับ เราหมักดีๆ ใส่ถังแล้วก็ ปิดฝาให้แน่นไม่ให้อากาศเข้า นี่ก็ต้องใช้เครื่องตัด แต่ก่อนใช้คนตัดครับไม่ ไม่ทันครับ คือใช้เวลาตัดพอสมควร ก็เลยใช้เครื่องตัดหญ้าตัด ก็ถือว่าเร็วครับ ก็ตอนแรกก็จะไม่หนาเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขายังไม่มีการแตกกอที่ ที่ดี นี่ก็จะเป็นหญ้าตอนแรกก็คาดว่าน่าจะได้ประมาณ <coughs> ไร่นี้ประมาณสัก หกเจ็ด ตันนะ ดูๆแล้ว ก็ใช้คนงานไม่เยอะครับ สามคนครับ แล้วก็หอบขึ้นรถ นี่ก็ตัด ถือว่าตัดเร็วครับ แต่ก่อนใช้คนตัดถือว่า โอ้โห แบบเหนื่อยครับ ใช้คนตัด ซึ่งหญ้าเนเปียนี่วัวก็กินดีครับ ยิ่งตอนตัดใหม่ๆนี่เขาจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติออกจะหวานนะ ถ้าไม่แก่มาก ช่วง สาม เดือนไม่เกิน สี่ เดือนนี่กำลังดีครับ ถ้า สี่ เดือนมันรู้สึกว่าค่อนข้างใบ ใบมันจะเริ่มแก่แล้ว มันจะได้แค่ต้นมัน ถ้า ถ้าแก่ไปวัวมันก็จะถามว่ากินไหมกินครับ แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ครับ แต่ แต่เอาไปหมักเนี่ยฮะ ประมาณอายุการหมักก็ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเนี่ย กลิ่นของเขาจะหอมมากครับ กลิ่นของเขามันจะเหมือนผลไม้ดองฮะ หญ้าเนเปีย ซึ่งวัวก็ชอบมาก เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งครับ ในฤดูแล้งถ้าเราไม่ปลูกหญ้าเตรียมไว้ให้กับวัวที่ฟาร์มนี่ลำบากครับ ต้องไปซื้อข้าวโพดหมักหรือว่าหญ้าเนเปียสับ ค่อนข้างที่จะ เปลืองตังค์น่าดู เลี้ยงวัวเราต้องปลูกหญ้าไว้ครับ ถ้าไม่ปลูกหญ้านี่ไปไม่รอดแน่ ผมว่า นี่ก็จะตัดใกล้ใกล้หมดแล้วครับ ครึ่งนึงแล้วครับ ก็ครึ่งนึงละ ถือว่าตัดเร็วครับ ต้องตัดให้มันติดดินอย่างนี้เลยฮะ เพื่อที่จะทำการใส่ขี้วัว หลังจากตัดเสร็จแล้วเพื่อให้เขาแตกกอที่ดี ผมก็จะมาวางสายน้ำหยดครับ เพราะว่าเดินท่อไว้หมดแล้ว เดินสายน้ำหยดในแต่ละแถว อันนี้ประมาณ สามสิบ กว่าแถวฮะ ก็เราก็จะวางสายน้ำหยดแล้วก็จะรดน้ำแล้วก็จะให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยดครับ นี่ก็จะเป็นการใช้เครื่องสับครับ สับหญ้าเนเปียฮะ ถ้าไม่สับนี่วัวกินไม่ได้เลยฮะ ต้อง ต้องสับอย่างเงี้ยให้ละเอียด ซึ่งเครื่องสับหญ้าของเราก็ ก็มีปรับละเอียดและกับปรับหยาบได้ฮะ ซึ่งเราก็ใช้ให้มันละเอียดเลย ใช้ดีครับ ปริมาณที่ แปลงหญ้าของเรายังไม่ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยัง ยังไม่พอที่เราจะ จะซื้อช็อปมาใช้ฮะ ช็อปที่ว่ามันติด รถไถฮะ ถ้าโอกาสหน้าถ้ามีการขยายฟาร์มหรือว่า ผมสามารถ <coughs> เช่าหรือว่าหาที่ปลูกหญ้าได้ก็อาจจะต้องใช้ช็อปตัดหญ้าฮะ ก็จะเป็นการ ประหยัดเวลาประหยัดค่าแรง อันนี้ก็จะเป็นการสับหญ้าเนเปียที่เราตัดมาจากแปลง ก็ถามว่าเครื่องสับหญ้าของเราดีไหม มันจะมีอยู่สองระบบครับ ของผมเป็นระบบ เป็นน้ำมัน เป็นน้ำมันเบนซินฮะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ เกี่ยวอีกอย่างนึงคือเป็นระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าจะเป็นมอเตอร์ ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันครับ จะมาพูดถึงข้อเสียเครื่องสับหญ้าเนเปีย ที่ใช้น้ำมันเป็นเครื่องยนต์ ข้อเสียของเขาคือค่อนข้างที่จะกินน้ำมันครับ เพราะว่าผมเติมประมาณ สองร้อย บาท ก็สับหญ้าได้หมด แล้วก็อีกอย่างคือข้อเสียคือเสียงดังฮะ เสียงดัง และข้อดีของเขาคือ ที่ผมเลือกเป็นเครื่องยนต์ก็คือว่า เขาสามารถ <coughs> ออกนอกพื้นที่ได้ฮะ เราไปสับที่หน้า หน้างานก็ได้ หรือว่าที่แปลงหญ้าของเราก็ได้ ข้อดีของเขาคือเคลื่อนที่ได้ ผมถึงใช้เครื่องยนต์ อาจจะกินน้ำมันไปนิดนึง แต่ก็เพื่อความสะดวก ส่วนมาพูดถึงเครื่องที่มันเป็น มอเตอร์หรือไฟฟ้าฮะ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าในข้อดีของเขาคือประหยัดครับ ประหยัด ไม่ได้มีการที่เราต้องมาซื้อน้ำมันมาใส่ ประหยัดไฟ แต่แล้วก็ข้อดีของเขาคือเงียบอีกครับ เงียบ ความเร็วหรือว่าความสับนี่ก็พอๆกันนะ ผมว่า ส่วนข้อเสียของเขาก็คือมีแค่อย่างเดียวคือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ถ้า แปลงหญ้าของเราเนี่ยไม่มีไฟฟ้านี่ก็ใช้งานไม่ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้น้ำมันดีกว่าฮะ นะครับ ก็เป็นการสับเพื่อที่จะเราไปหมักในถังหญ้าหมักของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการกักเก็บในฤดูแล้งอาหารวัวนะฮะ ก็ให้กินแต่ฟางก็โปรตีนก็จะน้อยครับ วัวของเราอาจจะซูบก็ได้ฮะ อาจจะไม่สมบูรณ์การกลับสัตว์หรือว่า การที่เขาจะให้ลูก ในที่ <coughs> ลูกที่ในฟาร์มของเราเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะลำบากครับ ถ้าวัวไม่สมบูรณ์ ก็หลังจากที่เราตัดหญ้าเนเปียมาแล้วหลัง หลังการเกี่ยวข้าว เราก็จะทำ ข้าวโพดต่อครับ ข้าวโพด ข้าวโพดเพื่อที่จะทำเป็นข้าวโพดหมักเหมือนกันนะ เพราะว่าเราซื้อถังมาทั้งหมดเนี่ยร้อย ร้อยสามสิบกว่าใบฮะ ก็เป็นเงินเยอะพอสมควรครับ ที่เราซื้อถังมาเพื่อจะหมักหญ้าหรือหมักข้าวโพดนะ พูดถึงข้าวโพดฤดูแล้งครับ คือเรา เราจะทำทุกปีอยู่แล้วครับ เพราะว่าข้าวโพดเขาก็เป็นอาหารที่ดีอย่างหนึ่งที่น้องวัวนี่กินแล้วคืออ้วน อ้วนเร็ว แล้วก็เม็ดสีเขาเข้ม เพราะว่าเราต้องหา หญ้าทดแทน ในแต่ละปีในแต่ละเดือนเนี่ยให้มันครบลูปกันให้ได้ฮะอย่างนั้นถ้าเรามีการ ไม่ปลูกหญ้าหรือไม่ปลูกข้าวโพดเนี่ยฮะเราไม่มีการวางแผนไม่มีการจัดการบริหารฟาร์มเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะลำบากฮะ คือถ้าถ้าเรามีแปลงหญ้าการเลี้ยงวัวของเราก็ สบายใจไปอีกครั้ง ถ้าครั้งไหนเราซื้อหญ้าเนี่ยครับคือแบบมัน ค่อนข้างที่จะ เปลืองต้นทุนของเราฮะนี่จะเป็นหญ้าที่เราสับมา ก็ค่อนข้างละเอียดครับก็ใช้ได้ฮะ เอาไปให้กินตอนนี้ก็ วัวชอบมากครับ กำลังอ่อน ไม่แก่เกินไป เป็นการถนอมอาหาร ให้กับวัวของเรา อีกอย่างหนึ่งครับ ผมว่าถ้าเรา ถนอมอาหารได้ เราก็ไม่ต้องไปหาหญ้า ซื้อหญ้าให้ลำบากครับ เป็นการวางแผนที่ดีครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูการหมักหญ้ากันนะครับว่า